แต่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 แล้วดูโปรไฟล์คุณคุ้นไหมโปรไฟล์นี้ใช่ฮะนี่คือยูการิเอาสิผมไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นบอทหรือเปล่า อาจจะบอทแต่สภาพแล้ว ว่าแต่เราอยู่ในอะไรนะฮะเลนทองโอเคเลนทอง ว่าแต่เลนนี่คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรครับมีเพื่อนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่
หยุดหยุดหยุดไปขายเพื่อนนะพวกไปขายเพื่อน
อ๋อฟาร์มเสร็จแล้วได้อะไรวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคได้อ่าแบงกาดชิปโอเคดีมากแบงกาดชิปโอเคแบงกาดชิปเนาะหาให้ดูเลย ไอไอโรมอยู่ไหนโรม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 ไปโรม
First blood.
อ้าวใครตายวะเนี่ย โอเคโรมโรมโรมเดี๋ยวโรม อินเทอร์เน็ตอะไรโรม ไปมา มา มา มาอ้าวอ้าวเดี๋ยวพลาด ไปไหน เออไม่น่าเลยแหละ อย่าหาทำพวกอย่าหาทำ ไม่ได้อย่านะพวกอย่านะเรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้ว ไหวอยู่ไหมโอเคไหวอยู่โอ้โหไหวอยู่ก็แย่แล้ว อ้าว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 มาจากไหนอ่ะ อ้าวยับยับพวกยับยับ เรียบร้อย ตอนนี้ป้อมป้อมโอเคป้อมเหลืองน่าจะเหลืองมันจะหล่อเราจริงโอเคตียาวเลย โอเค อย่าไปอย่าไปพวกอย่า
Oh, run!
ไปไหมนะไม่เนาะโอเคดีมากแต่มันวาร์ปนี้เหรออ๋อหรือไปบอทดีกว่า พยายามละพยายามละผมพยายามละ โอ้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  โอ้เกือบตาย แล้วเลนล่าได้เกิดอะไรขึ้น
I'm coming for you!
อือหือ เลนล่างโดนอีกแล้วมันโดนอีกแล้วแล้วต้องไปแก้ไขหนึ่งเลนล่างโดนอีกแล้ว โอเค
Dude, stop. Let me go.
โอเค โอเค นำไป
First blood. Double kill. What the hell? Triple kill.
อ้าว triple kill <laughs> ผมเพิ่งรู้นะว่า skill นั้นมัน warp ได้ <laughs> แล้วเมื่อกี้ที่ถามว่าเสียวหายไปไหนคำตอบคือผมเงียบครับผมตั้งใจเล่นมาก <laughs> warp มาเลนบนฮะ มามายิงให้หมดเลยมา เห็นนะเห็นนะพุ่งไปเลย Come back bro เรียบร้อย อย่ากาป้อมแล้วกัน ไปจบเกม พาเล่นไปเนี่ย จัดมาเลยพวกจัดมาเลยพวกลุมมาเลยพวก <laughs> นี่คิดอะไรนี่คิดทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่คิดทำอะไรกันเนี่ยแต่เราก็ร่วมด้วยไง <laughs> ป้อมแตกป้อมแตกไปหนึ่งป้อมมา <laughs> ป้อมแตกภายในหนึ่งนาทีเป็นไงล่ะนี่คิดจะจบเกมไวหรือไงนะ <laughs> รวมกันโดยไม่ได้นัดหมายอ้าวแล้วมีคนคิดจะจบเกมไวฮะ มันเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม เอาสามัคคีฮะจบเกมไว <laughs> อ้าว <laughs> โอเค มาจบเกมฮะ มา เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย